สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศศลักษณ์พิราชัย มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/11 วันนี้จะมาติวข้อสอบ TEDET รอบ All Thailand Evaluation Test ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ประจำปี 2562 วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ และเราก็จะมาดูในข้อแรกเลยนะคะ โดยโจทย์ได้บอกว่าภาพต่อไปนี้แสดงอวัยวะ 4 ระบบที่เป็นส่วนประกอบร่างกายของมนุษย์ โดยในภาพแรกหรือภาพ A จะเป็นปอดหรืออยู่ในระบบหายใจค่ะ แล้วก็ต่อไปภาพที่ 2 จะแสดงว่ามีลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหาร จึงก็คือระบบย่อยอาหารค่ะ ภาพต่อไปนะคะ แสดงภาพของไตและกระเพาะปัสสาวะแสดงถึงระบบขับถ่ายค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ แสดงเส้นเลือดตามร่างกายและหัวใจ คือระบบไหลเวียนเลือดค่ะ และจะมีข้อมูลมาให้ทั้งหมด 3 ข้อมูล โดยข้อ A บอกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกผลิตที่เซลล์ถูกส่งออกนอกร่างกายผ่านทาง C เป็นหลัก โดยภาพ C เป็นภาพของระบบขับถ่าย ซึ่งจะส่งออกแค่ของเหลว ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกผลิตจะถูกส่งออกที่ระบบหายใจ เพราะฉะนั้นข้อ A จะผิดนะคะ ข้อ B สารที่ดูดซึมผ่านทาง A จะถูกลำเลียงไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกายผ่านทาง D สารที่ดูดซึมผ่าน A คือระบบหายใจ หรือแก๊สต่างๆ จะถูกลำเลียงไปยังเซลล์ต่างๆ ร่างผ่านทาง D หรือระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งถูกนะคะ เพราะว่าจะใช้การแลกเปลี่ยนแก๊สและทำงานสัมพันธ์กัน และข้อสุดท้าย B ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหาร ซึ่งถูกนะคะ เพราะว่าระบบย่อยอาหารจะทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารโดยลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กค่ะ และข้อที่ถูกต้องทั้งหมดคือข้อ B กับ C เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนิสาวีรวรรณนะคะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/11 เรามาดูกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ เขาถามว่าข้อใดอธิบายเกี่ยวกับสาร
ฟีฟ่าเอามาด้วย
เสพติดที่ส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางไม่ถูกต้อง ข้อแรกสารที่ให้โทษบางชนิดไม่ใช่สารเสพติด ซึ่งถูกค่ะ ข้อที่ 2 คาเฟอีน นิโคติน แอลกอฮอล์ไม่ใช่สารเสพติด ผิด เพราะว่าคาเฟอีน นิโคติน แล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารที่ถ้าเสพ เป็นประจำจะกลายเป็นสารเสพติด แล้วสารเสพติดอ่ะจะแบ่งออกเป็น 4 ลักษณะนะคะ แบ่งตามการออกฤทธิ์ก็คือ ที่ว่าง 1จะเป็นสารประเภทกดประสาท อย่างเช่นพวก ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีนนะคะ ซึ่งสารตัวเนี้ยมันเป็นสารตัวเดียวกัน มอร์ฟีนก็คือเอาฝิ่นไปสกัด เฮโรอีนก็เอามอร์ฟีนไปสกัดก็คือให้มันบริสุทธิ์ขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็เฮโรอีนเนี่ยจะเป็นสารที่รุนแรงที่สุด ส่วน ประเภทที่ 2 กระตุ้นประสาท อย่างเช่นยาบ้า ยาอี โคเคน จะทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวค่ะ ประเภทที่ 3 เป็นประเภทหลอนประสาท อย่างเช่นเห็ดขี้ควาย LSD จะทำให้เกิดอาการประสาทหลอน แล้วก็อย่างที่ 4 เป็นแบบผสมผสาน อย่างเช่นกัญชาค่ะ ข้อ 3 ถ้าเสพสารเสพติดในทางที่ผิดหรือเสพเกินขนาดจะเกิดโทษได้ ถูกค่ะ ผู้เสพรู้สึกต้องเพิ่มปริมาณการเสพขึ้นเรื่อยๆ ถูกค่ะ มันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาแบบให้โทษมากขึ้น มันแค่แบบอยากให้ผู้เสพอะเสพมากขึ้นมากขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อ 2
เดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อ 3 เลยนะคะ โดยภาพต่อไปนี้จะแสดงการกระจายของจุดรับความรู้สึกของผิวหนังต่างๆ โดยจะมีจุดความร้อน จุดความดัน จุดความเย็น และจุดความเจ็บปวดค่ะ โดยข้อสอบข้อนี้นะคะ จะโจทย์เนี่ยจะถามตรงๆเลยว่าเห็นภาพนั้นแล้วรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูที่คำตอบเลยนะคะ จุดรับความรู้สึกกระจายอยู่ตามหนังแท้ของผิวหนัง แต่ในโจทย์ไม่ได้บอกว่า ผิวหนังนี้เป็นผิวหนังแท้หรือผิวหนังเทียม เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อที่ 2 การกระจายของจุดรับความรู้สึกแตกต่างกันในแต่ละคน ซึ่งในโจทย์ไม่ได้บอกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ข้อที่ 3 ในบรรดาจุดรับความรู้สึก จุดความเจ็บปวดกระจายอยู่มากที่สุด เดี๋ยวเราดูจากรูปเลยนะคะ จุดรับความรู้สึกก็คือจุดความเจ็บปวด หรือจุดสีเขียว ในรูปสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าจุดความเจ็บปวดจะกระจายอยู่มากที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกค่ะ ข้อที่ 4 จุดรับความรู้สึกกระจายอยู่เหมือนกันในทุกส่วนของร่างกาย ซึ่งในโจทย์ไม่ได้บอกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าความรู้สึกร้อนและเย็นต้องเกิดอย่างรุนแรงจึงรู้สึกได้ ซึ่งในโจทย์ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันกับข้อ 1 ข้อ 2 แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 3 ค่ะ เลื่อนเลื่อน
มาต่อกันที่ข้อ 5 เลยนะคะ ขออนุญาตข้ามข้อ 4 นะคะ เพราะว่า มันโจทย์เนี่ยเขาถามว่าข้อใดเป็นการหลอมเซลล์หรือว่า cell fusion ก็คือมันจะอธิบายยาว เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตข้ามไปที่ข้อ 5 แทน ข้อ 5 ให้ตารางมาแล้วบอกว่าตารางต่อไปนี้แสดงปริมาณส่วนผสมของสารอาหาร ที่มีอยู่ในสารอาหาร A B C และ D 100 กรัม สารอาหาร A เนี่ย เขาก็จะให้มาว่ามีโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ และวิตามิน A อะแต่ละสารอะ กี่กรัม เรามาดูที่ choice ละกัน ข้อใดบ้างถูกต้อง 1. A เกิดปฏิกิริยากับไบยูเรต ขออนุญาตพูดไปถึงการทดสอบสารอาหารทั้งหมดนะคะ ก็ การทดสอบสารอาหารเนี่ยจะแบ่งเป็นของแป้ง จะทดสอบด้วยสารไอโอดีนค่ะ ซึ่งสารไอโอดีนอ่ะเป็นสารสีน้ำตาลก็จะเปลี่ยนถ้ามีแป้งจะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินหรือว่าม่วงเข้มค่ะ ข้อ 2 กลูโคส จะทดสอบด้วยเบเนดิกค่ะ ซึ่งเบเนดิกเนี่ยมีสารเดิมอยู่แล้วเป็นสีฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงหรือว่าอิฐแดงนั่นเอง ซึ่ง เสริมนิดนึงว่าสารเบเนดิกเนี่ยไม่ทำปฏิกิริยากับกลูโคส ซูโคสค่ะ มาแล้วก็ โปรตีน จะทดสอบด้วยสารไบยูเลตค่ะ ซึ่งสารไบยูเลตเนี่ยมันเกิดจาก คอปเปอร์ซัลเฟตกับ โซเดียม ไฮดรอกไซด์ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเปลี่ยนไปเป็นสีม่วง ส่วนไขมัน ทดสอบด้วยการถูกับกระดาษ แล้วกระดาษนั้นจะเป็นโปร่งแสงค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นวิตามินซี จะทดสอบด้วยน้ำแป้งสุกกับ ไอโอดีน แล้วสีน้ำเงินของสารละลายนี้ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินหายไปค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ choice บ้าง 1 A เกิดปฏิกิริยากับไบยูเลต สาร A เนี่ยมีโปรตีน 24 กรัม ซึ่งไบยูเลตเนี่ยเอาไว้ทดสอบโปรตีน เพราะฉะนั้นข้อ A ถูกค่ะ ข้อ 2 ปริมาณแคลอรี่ต่ออาหาร 100 กรัมของ B สูงที่สุด B ของโปรตีนไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน โปรตีนเนี่ยจะให้ 4 กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ไขมันจะให้ 9 แคลอรี่ต่อกรัม ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็ 4 กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้วก็ B เนี่ยเป็นสารอาหารที่มี ไขมันสูงที่สุด เพราะฉะนั้นเป็นสารอาหารที่มีปริมาณแคลอรี่เยอะที่สุด 3 เนื่องจาก C มีวิตามิน A มากที่สุด จึงมีส่วนช่วยป้องกันโรคเหน็บชา ผิด เพราะว่า วิตามิน A เนี่ยช่วยในการ ช่วยในเรื่องของสายตาค่ะ ก็ คือ A ตาชา B1 E หมันฟัน C D ดูกเด K เลือดออก จอก B2 B12 เลือดจาง แล้วก็ B5 บ้าค่ะ แล้วก็ข้อ C มีสารอาหารที่สามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ ไม่มีเลย เพราะว่า C เนี่ยเป็นเกลือแร่กับวิตามิน A ซึ่งเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานค่ะ ส่วนข้อ 5 ถ้ารับประทาน D ในปริมาณมาก จะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง D เนี่ยมีแต่คาร์โบไฮเดรตแล้วก็เกลือแร่แค่นั้น แต่ว่ามีโปรตีนน้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน จากนั้นจึงตอบข้อ A แล้วก็ข้อ B ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อที่ 6 ข้อใดอธิบายเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากความผิดปกติของปริมาณการหลั่งของฮอร์โมนไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูใน choice ก่อนนะคะว่าฮอร์โมนที่เราเห็นก็จะมี growth hormone อินซูลิน แล้วก็ไทรอกซินค่ะ โดย growth hormone นะคะจะ เป็นเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตค่ะ growth hormone ก็จะช่วยในการทำงานของสมอง แล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อแล้วก็กระดูกค่ะ เนื้อเยื่อ
สร้างจากต่อมใต้สมอง
แล้วก็ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับระบบเผาผลาญค่ะ
บอกที่มาด้วย
แล้วก็ส่วน growth hormone จะมาจากต่อมใต้สมองนะคะ ส่วนไทรอกซิน มีที่มาจากไทรอยด์นะคะ
ต่อมไทรอยด์
หรือที่เรียกว่าต่อมไทรอยด์ค่ะ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมเมตาบอลิซึมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ choice ข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ถ้า growth hormone ในวัยเด็กหลั่งออกมาน้อย ร่างกายจะไม่เติบโต ซึ่งข้อแรกถูกนะคะ เพราะว่า growth hormone จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าหลังจากผ่านช่วงวัยหนุ่มสาวไปแล้ว ถ้า growth hormone ยังคงหลั่งออกมาอย่างต่อเนื่อง มือและเท้าจะใหญ่ขึ้น และข้อนี้ก็ถูกอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ 3 ถ้าอินซูลินหลั่งออกมามากเกินไป ปริมาณน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้น ร่างกายจะขับกลูโคสออกมาทางปัสสาวะ ซึ่งข้อนี้ผิดนะคะ ข้อที่ 4 ถ้าไทรอกซินหลั่งออกมามากเกินไป ร่างกายจะผอมแห้งและดวงตาปูนออกมาผิดปกติ ซึ่งถูกนะคะ เพราะว่าไทรอกซินจะช่วย ในเรื่องของการควบคุมเมตาบอลิซึมค่ะ และข้อสุดท้าย ถ้าเกิดฮอร์โมนไทรอกซินหลั่งออกมาน้อย จะไม่มีเรี่ยวแรงและขี้หนาว ภูมิต้านทานต่ำจนมีอาการเจ็บป่วยได้ และข้อนี้ก็ถูกอีกข้อหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 3 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกัน episode หน้านะคะ ขอบคุณมากที่รับฟังค่ะ
ขอบคุณค่ะ